Hi guys. วันนี้แบบเดินเยอะมาก Hi, hi guys. Him? Oh, he take a shit. เอ้ยสวัสดีครับพี่ภูมิครับ สวัสดีครับคุณตำรวจ เดี๋ยวเราเจอกันแน่พี่ชาย เจอกันหน่อยแล้วกัน เจอกัน คืออันนี้ผม ผมอะจูงมันไปดัดผมมาเบาๆเว้ย แล้วพอมันอาบน้ำแล้วมันไม่มีที่เป่ามันก็เลยแห้งเป็นทรงนี้ คือจริงๆว่าทริปนี้ผมกะว่าแบบ จะใช้กล้อง เนี่ยผมก็กะว่าผมจะใช้กล้องนี้เว้ย แต่แบบ ผมทำสายชาร์จหัวมันหาย ผมก็เลยไม่ได้ชาร์จมันก็เลยแบตหมดไปแล้วครับ เศร้ามาก ใช่ครับ ให้ผม ผมเปลี่ยนไปแล้วกี่ชุดใช่ไหมครับ ผมเปลี่ยนไปแล้วสองชุดครับวันนี้ อันนี้เป็น เป็นลุคที่สาม ไหนโชว์ แต่ว่า มันรีเฟล็กเข้าหน้า ไม่เห็นตาถอดดีกว่า ใส่แว่นไป สวัสดีครับน้องโยเกิร์ต Right now, like I think like Thai people are sleeping. Is it? What time is it right now? I'm not sure about the time. Yes, we are waiting for the dinner. ครับ My my friend said like the the owner of the organizer said that like Italian people, the staff to- told me that like Italian Italian uh eats late, you know. Yesterday we got like we eat dessert like almost almost like ten maybe or eleven, yeah. And drinking wine, chill music on the rooftop. Yeah, yesterday was good. ครับ Bravo Bravo ดังพี่ดังอาบน้ำครับ พี่ดังอาบน้ำครับ พี่ดังอาบน้ำนานมากเมื่อวาน คือ เขาเรียกว่าอะไรอะ เมื่อวานนอนตีสามใช่ไหม ก็ให้เขาอาบน้ำก่อนเขาอาบน้ำไปห้าสิบนาทีเกือบชั่วโมง คือผมก็เลยไปถามว่าเอออาบน้ำใหญ่เหรอ เขาบอกว่าอาบน้ำใหญ่คืออะไร <laughs> ก็เลยอธิบายให้เขาฟังว่าอาบน้ำใหญ่มันคือการที่แบบ เราอาบน้ำแบบ ครบเซตอะไรเงี้ยแบบอาบสบแบบถูสบู่ขัดผิว สระผมลงครีมนวดลง conditioner ลงสระผมลงลงครีมนวด ตัดเล็บตัดเท้าโกนขนโกน หนวดอะไรเงี้ยแล้วก็แบบชำระ ปั่นหูเอยอะไรเอยทำทุกอย่างให้มันแบบสะอาดอีกก็อธิบายเขาไป เขาบอกว่า เขาบอกว่า ก็อาบน้ำใหญ่ตลอดนะอืม อืม ดี อืม โอเคครับทุกคนคือผมอาจจะแบบผมจะมาผมมาแค่นี้แหละเพราะว่า เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่า เอ่อ เดี๋ยวไอเดี๋ยวผมเน็ตหมดครับทุกคนเดี๋ยวผมขอไปพอตัวไป นอนก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตอนเย็นต้องไปไปทำนู่นทำนี่ต่อ ก็ เดี๋ยวผมค่อยๆลงรูปนะทุกคนคือทริปนี้มันอยากเป็น introvert เดินชมเมืองมากกว่า ครับ เดี๋ยวมีอะไรให้มาเล่าแน่นอนหรือว่าไม่เล่าก็ได้เก็บเก็บไว้ เก็บไว้คนมาถามค่อยตอบเลยผมไม่มาเล่า โอเคครับทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบายครับ